เวียร์เบลล่านั่งกินสุกี้ หลายคนให้ความสนใจกันเยอะค่ะ กรณีของเวียร์และเบลล่าที่มีกระแสสะพัดอ้างวงในระบบคู่ว่าความสัมพันธ์ทั้งคู่เนี่ยลดสถานะเหลือเพียงแค่พี่น้องและ move on แล้ว ขณะที่อีกด้านหนึ่งบอกว่าทั้งคู่เนี่ยยังคุยกันนะ เบลล่าไม่มีอาการเศร้าทำเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ย งงค่ะว่าความสัมพันธ์ทั้งคู่เป็นยังไง หรือว่าอาจจะแค่งอนกันเท่านั้นก็ต้องรอติดตามกันค่ะ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเบลล่าเองมีกำหนดออกงานอีเวนต์ในพิธีเปิดศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยา ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา คาดว่าเธอจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นเลิกลากับหนุ่มเวียร์เป็นครั้งแรกด้วยล่ะค่ะ ล่าสุดที่ผ่านมามีชาวเน็ตเองนะคะ แชร์ภาพสนั่นโซเชียลกันเลย เมื่อทั้งคู่นั่งกินสุกี้ด้วยกัน หลังมีคนคอมเมนต์ว่าเมื่อต้นเดือนเองยังไปกินสุกี้แถวพระรามเก้าด้วยกันอยู่เลยวันที่เก้าเดือนนี้เอง จะเป็นที่สงสัยว่ามีโมเมนต์หวานคู่กันแบบเนี้ยจะเลิกลากันจริงหรือไม่ ยังไงก็คงต้องรอทั้งคู่ออกมาเปิดเผยและมาพูดให้ชัดค่ะ